คุณอาจกำลังถูกควบคุม 6 สัญญาณที่บอกว่ามีคนกำลังใช้จิตวิทยาเล่นงานคุณ ในโลกของมนุษย์ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นสิ่งที่ซับซ้อนบางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนถูกผลักดันให้ทำบางสิ่ง ที่เราไม่เต็มใจหรือถูกชักจูงให้เชื่อสิ่งที่ไม่ได้เป็นความจริงโดยสมบูรณ์นี่อาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังถูกควบคุมทางจิตวิทยาโดยที่คุณไม่รู้ตัว การควบคุมทางจิตวิทยาเป็นเทคนิคที่บางคนใช้เพื่อจูงใจควบคุม หรือมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ในแบบที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองโดยมักใช้วิธีการที่แยบยลซ่อนเร้นและบางครั้งอาจเป็นอันตรายต่อเหยื่อที่ไม่รู้ตัวว่ากำลังตกเป็นเป้าหมาย หากคุณเคยรู้สึกเหมือนตกอยู่ภายใต้อำนาจของใครบางคน โดยที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมบางทีคุณอาจกำลังถูกควบคุม โดยใครบางคนรอบตัวและนี่คือ 6 สัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของการควบคุมทางจิตวิทยา 1. พวกเขาทำให้คุณรู้สึกผิดตลอดเวลา หนึ่งในวิธีที่พบบ่อยที่สุดที่คนใช้เพื่อควบคุมผู้อื่น คือการทำให้เหยื่อรู้สึกผิด ซึ่งเป็นการกระทำที่ทำให้คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไม่ได้เป็นต้นเหตุ หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังทำผิดแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำ ตัวอย่าง พ่อแม่ที่พูดว่า ฉันเสียสละเพื่อเธอขนาดนี้แต่เธอกลับไม่เคยสนใจความรู้สึกของฉันเลย เพื่อนที่บอกว่า ถ้าเธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ เธอจะช่วยฉันตอนนี้โดยไม่ต้องถามอะไร คนรักที่พูดว่า ถ้าเธอรักฉันจริง เธอจะไม่ทำให้ฉันเสียใจแบบนี้ คำพูดเหล่านี้มักทำให้เหยื่อรู้สึกผิด และพยายามทำตามที่อีกฝ่ายต้องการเพื่อให้ตัวเองไม่รู้สึกแย่ วิธีรับมือ หากคุณรู้สึกว่ากำลังถูกทำให้รู้สึกผิดโดยไม่มีเหตุผลที่แท้จริง ให้ตั้งสติ และพิจารณาสถานการณ์อย่างมีเหตุผลถามตัวเองว่า นี่เป็นความผิดของฉันจริงๆหรือ และหากคำตอบคือ ไม่ ก็อย่าปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ภายใต้อำนาจของการควบคุมนี้ 2. พวกเขาบิดเบือนความจริง เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ใช้เพื่อทำให้เหยื่อสงสัย ในความจำ และการรับรู้ของตัวเองโดยมักเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ที่มีอำนาจไม่เท่าเทียมเช่นคู่รักครอบครัวหรือหัวหน้าลูกน้อง ตัวอย่าง เธอจำผิดแล้วฉันไม่เคยพูดแบบนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วเขาเคยพูด เธอคิดมากไปเองไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เธอคงบ้าไปแล้วแน่ๆใครเขาจะทำแบบนั้น เมื่อเจอบ่อยๆ คุณจะเริ่มสงสัยตัวเอง หรือว่าเราคิดมากไปจริงๆ และเริ่มพึ่งพาผู้ควบคุมมากขึ้น เพราะไม่แน่ใจในความทรงจำของตัวเอง วิธีรับมือ จดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อยืนยันความจริง ขอความเห็นจากคนรอบข้างที่เป็นกลาง เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง 3. พวกเขาใช้คำชมและคำวิจารณ์สลับกัน บางคนใช้เทคนิคนี้หรือการมอบความรักอย่างล้นหลามเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และให้คุณรู้สึกพิเศษ แต่เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้ว พวกเขาจะลดคุณค่าของคุณลงด้วยคำพูดหรือพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ตัวอย่าง ตอนแรกพวกเขาชื่นชมคุณว่า คุณเป็นคนที่ฉลาดและน่าทึ่งที่สุดที่ฉันเคยเจอ แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขากลับพูดว่า คุณมันไม่ได้พิเศษอะไรเลย วิธีรับมือ อย่าหลงเชื่อคำพูดหวานหูเร็วเกินไป สังเกตพฤติกรรมของพวกเขาในระยะยาวหากพวกเขามักเปลี่ยนอารมณ์อย่างรุนแรง ให้ระวังว่าคุณอาจตกอยู่ภายใต้การควบคุม 4. พวกเขาทำให้คุณแยกตัวออกจากคนรอบข้าง คนที่ต้องการควบคุมคุณมักจะพยายามแยกคุณออกจากครอบครัวและเพื่อนๆของคุณ โดยการทำให้คุณเชื่อว่าคนเหล่านั้นไม่ดีสำหรับคุณหรือพยายามใส่ร้ายคนรอบตัวคุณ ตัวอย่าง เพื่อนของเธอไม่ชอบฉันเลยเธอไม่ควรคบกับพวกเขา ครอบครัวของเธอไม่เข้าใจเธอเท่าฉันหรอก ทำไมต้องไปเที่ยวกับเพื่อน ในเมื่อเราสองคนอยู่ด้วยกันก็พอแล้ว วิธีรับมือ อย่าปล่อยให้ใครมาควบคุมชีวิตของคุณคงความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเอาไว้ เพราะพวกเขาอาจเป็นแหล่งสนับสนุนสำคัญหากคุณต้องออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ 5. พวกเขาใช้ความกลัวบังคับคุณ บางคนใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือในการควบคุม เช่นข่มขู่ หรือทำให้คุณกลัวว่าจะเกิดสิ่งแย่ๆ หากคุณไม่ทำตามที่พวกเขาต้องการ ตัวอย่าง ถ้าเธอเลิกกับฉัน ฉันจะทำให้ชีวิตเธอลำบาก ถ้าเธอไม่ทำตามฉัน เธอจะต้องเสียใจ วิธีรับมือ หากคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ควรขอความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจได้ และหาทางออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ 6. พวกเขาทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจ พวกเขาอาจพูดจาถักถาง หรือทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสามารถพอจนสุดท้ายคุณต้องพึ่งพาพวกเขาตลอด ตัวอย่าง เธอทำอะไรเองไม่เป็นเลยจริงๆ ไม่มีใครต้องการเธอหรอก ถ้าไม่มีฉัน วิธีรับมือ อย่าให้คำพูดของพวกเขามากำหนดคุณค่าในตัวเอง พยายามสร้างความมั่นใจและเชื่อในศักยภาพของตัวเอง สรุป หากคุณพบว่าสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอาจถึงเวลาที่ต้องพิจารณาว่าคุณกำลังถูกควบคุมทางจิตวิทยาหรือไม่ และหาทางปกป้องตัวเองจากอิทธิพลที่เป็นพิษเหล่านี้